สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่พาน้องเฮานะครับมาเปิดราคางัวงามหนาคอกพันธุกรรมดีครับพี่น้องนะครับถือว่าเป็นอีกคอกหนึ่งนะครับผมพาพี่น้องมาเบิ่งหลายรอบนะครับหลายท่านก็ได้งัวดีๆนะครับจากเพิ่นไปเลี้ยงนะครับมื้อนี้ก็คือเก่าครับพี่น้องนะครับงัวสุดใหม่ที่คุณต้าร์ฟาร์มนะครับผมบ้านขวาว ตำบลขวาวอำเภอเมืองนะครับจังหวัดมหาสารคาม นะครับผมมื้อนี้เพิ่นมีแม่สาวงามๆนะครับผมอยากให้พี่ให้น้องนะครับ FC ได้รับชมนะครับได้เบิ่งนำกันนะครับผม
แม่สาวทอง
เดี๋ยวไปพูดคุยกับเจ้าของเพิ่นจังหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เอานะครับผม แนะนำเบอร์ที่อยู่จังหน่อยนะครับผม
คุณต้าร์ฟาร์มอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ
ครับผม
เบอร์โทร 085ครับ
เบอร์โทร 085
008
008
7566
7566ด้วยครับพี่น้อง
แล้วก็เบอร์นึงก็095
นะครับ 095
180
180
9560
9560นะครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งแม่ที่แรกนะครับผมอันนี้เป็นงัวแม่สาวเนาะครับเนาะ
ครับมื้อนี้วันที่10แม่สาวทองครับสาวทอง
แม่สาวทองเนาะสำหรับมื้อนี้มาถ่ายทำกับวันที่10นะครับผมเดือนมิถุนายนนะครับ65ด้วยครับพี่น้องนะครับแม่สาวทองแรกเนาะครับเนาะ
ทองแรกครับ
ตัวแม่เพิ่นเป็นลูกสาวพอได้ครับนี่
ลูกสาว SK 6 K68 ครับ
ลูกสาว KF68 ด้วยครับพี่น้องนะครับ เอาตอนนี้ติดทองไหมครับ
ตัวนี้ท้องกับหุ้นตั้นตองเก้าได้5 เดือนครับ
ได้ฮุสตัน999ได้5 เดือนครับพี่น้อง
ครับ
นะครับในทองตรวจทองเรียบร้อยแล้วครับเนาะ
ตรวจท้องเรียบร้อยครับรับประกันท้องครับ
เอานะครับฮุสตัน999นะครับผม โอ้พี่น้องแม่นี่สูงไงร้อยเท่าไรครับส่วนสูง
150บวกลบครับ
150บวกลบครับพี่น้อง
บวกลบ 2 ละ
นะครับแม่งามๆนะครับผมลูก KF68 ครับพี่น้อง
ครับ
ผมให้เบิ้งองศาขานะครับผมองศาขาหลังเหยียดดี คอหลังก็งามครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้ง นะครับสำหรับผู้หาแม่บอกแม่พันธุ์แล้วกับผสมเจ้านะครับ ฮุสตัน999นะครับของน้องแดงฟาร์มครับพี่น้องนะครับ เอาตัวนี้รับประกันทองนะพี่น้องสาวทองแรก
งามครับ ครับ
นะครับ150บวก
ครับ
นะครับฟังราคาเปิดนะครับคุณตา
เงา เปิดไว้11ครับ
100,000กับอีก10,000นะครับเนาะ
ครับ
100,000กับอีก10,000นะครับบ่มีตำหนิหมองไหนเนาะครับเนาะ
มีอยู่ดูคางทางนั้นสุดทางขวา
เอาดูคางด้านขวามือเนาะ
สุดเดี๋ยวกับสุดกับบ่เห็นดอกเดี๋ยว
เอา
สุดหน่อยๆครับ
นี่เนาะ
ครับ
นะครับเอาดูคางสุดนะครับผม
บอกกันนะครับ
นิดเดียวมองนี้เนาะ
บอกกันไว้
เอามองเดียวเนาะ
บอกกันไว้ครับ
อ๋อนะครับเอาดูคางสุดมีฟังเดียวนะครับเนาะ
ฟังเดียวครับแล้วก็
แล้วก็มองหูเนาะ
หูสอยนี่ครับ
หูฉีกมีซ้ำนี่นะครับผมอย่างอื่นมีอีกบ่ครับ
มีสำเนียงมีสำ บ่มีครับนี่แหละ
บ่มีนะครับผมเอาแจ้งมองสองมองนะพี่น้องมีหูนะครับกับสีโค้งด้านพี่นะครับผมสุดนะครับบัดที่นี่เว้าเรื่องสีโค้งสุดแต่บัดที่นี่มันเป็นอย่างคือว่าเป็นตำหนิเอาให้พี่น้องผู้มือไม่เพิ่น
ต่อรองได้ครับ
เว้าผู้เพิ่นพึ่งหูจักหัวนี่หูจักจักหน่อยนะคุณตา
มันก็ตามพิธีโบราณผู้เฒ่าซุ่มในห้อยเขาถือนะครับ
นะครับ ครับ ครับผม
เขาถือว่ามันสุดแบบ
เอาแล้วบัดนี้ ครับ
เวลา ขายอย่างนี้มันคือมันสุดมันสุดอยู่เท่านั้นจังซี่นะมันไปต่อไปมาหลังบ่ได้
มันไปต่อบ่ได้ก็คือมันเป็นเคสซื่อๆเนาะ
แม่นครับ เป็นเคสครับเขาเจ้าถือซื้อครับ
เอา มันนี่ลูกได้บ่
มีลูกได้ครับ
เลี้ยงลูกได้บ่
ได้ครับ
ให้นมลูกได้บ่
ได้หมดครับลูกออกมากับบ่สุดได้ครับลูกบ่แม่นพันธุกรรมครับ
เอานะครับผม มันบ่ได้มีผลกับการเจริญเติบโต
บ่ครับบ่เกี่ยว
มีลูกมีเต้านะครับเนาะ
บ่เกี่ยวครับ
มันเป็นเพียงตำราหาแนวมาตีกันคือว่านั่นบ่
เป็นแม่นครับหาแนวมาตีกัน
หาแนวมาตีกันนะครับพี่น้องนะครับอันนี้คือพูดถึงสมัยใหม่ได้อพี่น้องนะครับผมก็ต้องขออภัยสำหรับผู้ถือเคล็ดสมัยเก่ากับไอ้นี่ก็
ครับ ครับ
เว้าเรื่องยุคสมัยนะครับผมที่เปลี่ยนไปเฮาก็ถกเถียงกันบ่ได้ครับพี่น้องก็แล้วแต่ผู้มักอันนี้คือมาเบิ่งแล้วผมก็แจ้งรายละเอียดทุกอย่างไปให้ นะครับ100,000กับอีก
10,000ครับ
10,000ครับพี่น้องนะครับโตจริงโตดีนะพี่น้องให้มาเห็นสักวันนะครับผมหนีบ่ออกแน่นอนครับพี่น้องแม่นี่นะครับท้ายของกว้างท้ายงามๆครับพี่น้องถือว่าเป็นงัวที่มีองศาขาหลังงามอีหลีพี่น้องเส้น
ต่อรองได้
ดีนะครับผม
เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้
โอ้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับพี่น้องฮุสตัน999ถือว่าให้ลูกเด็ดเด้อครับพี่น้องนะครับเจอกับ KF68 นะครับลงตัวแน่นอนนะครับผม ใครที่เคยเลี้ยงลูกกระทบนะครับผมเคยได้ลูกฮุสตันมาแล้วสิหูว่านะครับสูงใหญ่หนาดีตะนายครับพี่น้อง เอาแม่ที่เรียกผ่านไปแล้วครับผมเดี๋ยวต่อไปเป็นแม่สาวเนาะครับเนาะ
ครับแม่สาวครับ
แม่สาวหน่อยนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งแม่สาวหน่อยน้ำกันครับพี่น้องนะครับ เอาฝากไว้ด้วยครับพี่น้องลูกสาว กาเลต KF68 นะครับปิดทองกับฮุสตัน999 150บวกสาวทองแรกงามๆครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวไปเบิ้งแม่สาวกันครับผม เอามาเบิ้งตัวที่2กันครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นงัวแม่สาวจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้14 เดือนครับ
14 เดือนลูกสาวพอได้ครับ
CY096 ใบหลอด
CY096 นะครับผม
ใบหลอดครบครับใบหลอด
ใบหลอดครบนะครับผมส่วนสูงอยู่ร้อยเท่าไรครับ
135บวกอยู่ดอก
135บวกนะครับผมเลยเพิ่นไล่ยางออกไปยืนงามๆให้เบิ้งครับพี่น้องนะครับเฮ็ดเขาเรียบร้อยด้วยครับพี่น้อง
ครับเอ็ดเขา
นะครับลูกพ่อได้ก็ครับ
ลูกพ่อ CY096
CY096 อายุ
อายุ14 เดือน
14 เดือนครับพี่น้องเปิดไลฟ์ไปไหนครับแม่นี่
เปิดไว้69ครับ
60,000กับอีก 9,000 ครับพี่น้องมาเอาแม่สาวไปเลี้ยงนะครับเนื้อหนังแข้งขาดีนะครับผมเครื่องบดสีแดงงามด้วยครับพี่น้องนะครับหูเพียงปากนะครับออกเป็นทรงบ้านเฮาเอิญเกิดจากแม่นะครับหูออกเป็นลูกกระทบฮินดูบาซินนะครับเอาแม่นี่60,000เท่าไหร่ก็ครับ
สีแดง 69,000ครับ
60,000กับอีก 9,000 นะครับต่อรองได้
สีแดงเข้มสีแดงเข้มขาแข็ง
สีแดงเข้มตัวนี้บ่มีแป้วบ่มีดวงขาวด้วยครับพี่น้อง นะครับงามๆเลยขอขาก็ดีนะครับผมสะดือล่างชีดกระชับ
หาง หางก็งาม
หน้าสวยหางเง่าครับพี่น้องนะครับหางเง่าหัวงามจับลึก นะครับเอาแม่นี่
เนื้อหนังดี
นะครับสนใจก็ทักทายมาได้มาเบิ่งตัวจริงได้ครับพี่น้องนะครับเอาตัวต่อไปเป็น
กินดีกินยาดี
เบิดไปครับผม
อีกตัวนั้นละเลือดลอย
เอาเลือดร้อยนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งเลือดร้อยกันนะครับผม แม่สาวเลือดร้อยครับพี่น้องนะครับตัวนี้เป็น งัวแม่สาวอายุจักปีแล้วครับ
อายุ13 เดือน
13 เดือนครับพี่น้องนะครับผม13 เดือนอันนี้ไม่กันบามันลอยแล้วพี่น้องล่ำเง่านะครับเนื้อหนังแข้งขาดีครับพี่น้องนะครับ13 เดือนส่วนสูงก็อยู่ประมาณ 30 บวกนะครับผม130 บวกถึง 35 นะครับ ได้เง่านะครับสันเง่าครับพี่น้องแม่นี่ นะครับเปิดได้มาได้ครับแม่สาวตัวนี้
เปิดไว้150,000ครับ
100,000กับอีก50,000อันนี้เลือดร้อยนะพี่น้องได้ใบเพชรดีกรีเรียบร้อย
เลือดร้อน ใบหลอดบ่ติด
นะครับเป็นลูกเขาสาวของพ่อใดครับตัวนี้
ลูกสาว ฮอต13137
เอานะครับฮอตชาพาเรล137นะครับพี่น้อง
บ่ติดกลมสายดี
ในใบบ่ได้ติดกลมเนาะ
แม่นครับ
นะครับใบบ่ติดกลมนะพี่น้องนะครับ เอาแม่ไม่กันบรามันลอยครับพี่น้องนะครับตัวนี้ผมมีตำหนิด้วยครับ สำหรับผู้มักนะครับแม่สาวเอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์อันนี้ลูกฮอตครับพี่น้องลำยาวดีนะครับผมถือว่าโค้งสร้าง บ่มีตำหนิจะมองครับพี่น้องแม่นี่นะครับถือว่าเป็น
แม่นมีใบ เพชรสวยบ่ติดกลม
ใบเพชรสวยสำหรับผู้อยากจะได้อเมริกันบรามันลอยไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์แม่สาวเด้อครับพี่น้องอายุพึ่งจักเดือนก็ครับ
13 เดือนครับ
13 เดือนครับพี่น้อง
อนาคตไกล
นะครับผม เอานะครับมีตัวต่อไปป่ะครับ
หมดแล้วนี่ละ
เบิดแล้วครับพี่น้องมื้อนี้มี3ตัวนะครับสำหรับผู้สนใจอยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงก็ทักทายเพิ่นมาได้ครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผม เอาเบิ้งเทียบกันครับพี่น้องก็แม่ที่เรียกเค68นะครับผม ลำใหญ่ลำยาวนะครับสำหรับผู้สนใจอยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยง ก็พูดจาทักทายมาได้นะครับเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็ครับ
085ครับ
085
008
008
7566
7566เด้อครับพี่น้องนะครับอีกเบอร์หนึ่งนะครับ
095
095
180
180
9560ครับ
9560ครับพี่น้องนะครับผมเอานะครับสนใจมักลูกผสมติดทองหรือมักเลือดร้อยแม่สาวเอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ก็ติดต่อมาเบิ่งครับพี่น้องมาเบิ่งตัวจริงได้บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเอาสำหรับคลิปนี้นะครับเยี่ยมชมขอคู่ตานะครับสำหรับงวดชุดใหม่ของเพิ่นกับฝากพี่ฝากน้องมาเด้อครับพี่น้องมื้อนี้มี3สาวนะครับลูกผสม2ตัวเลือดร้อย1ตัวสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้ก่อนครับพี่น้องนะครับถึกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมมักรักอยากได้น้ำเพิ่น ไป ลูกไปเลี้ยงไปลูกเป็นเต่าหุ่นละพี่น้องง่วงงามปานนี้นะครับผมไปเห็นแม่บอกแม่พันธุ์ก็ทักเพิ่นมาได้สำหรับคลิปนี้จากลาไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ